ช่วงชีวิตหนึ่งที่กูต้องไม่ยอมแพ้อะ เอาตรงนะ ถ้าก่อนที่จะเป็นเจ๊น้ำนะโชคชะตาแม่งไม่เคยเข้าข้างกูเลย ไม่เคยเข้าข้างเจ๊เลยแม้แต่ครั้งเดียวทำอะไรก็ชิบหายหมดอะเอาพูดตรงมีเงินลงทุนเท่าไหร่ไปลงทุนเท่าไหร่ เละ ก็อะไรที่ทำให้เราท้อแท้ที่สุดก็คงไม่มีงานไม่มีเงินนะมั้งนะชีวิตคนเรามันจะมีอะไรไปมากกว่านี้ถูกปะนั่งอยู่มุมห้องมุมห้องมืดๆ ต่อไปจะทำยังไงร้องไห้ช่วงนั้นคือร้องไห้หนักร้องไห้เหมือนคนบ้า กับเรื่องในอดีตกูจะใช้คำว่าช่างแม่งทิ้งแม่งไปแต่วันนี้กูจะลุกขึ้นสู้ กูจะพอกับการที่กูนั่งดูคนที่เขาประสบผลสำเร็จ แล้วกูก็ร่วมแสดงความยินดีกับเขา ในวันข้างหน้ากูต้องเป็นคนที่ประสบผลสำเร็จแล้วมีคนมาร่วมยินดีกับกู หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยคนให้คนมันทำอะไรกันเราจะทำยังไงถ้าเราไม่มีเงินทุน แล้วจะหาเงินจากธุรกิจ Facebook ได้ยังไงดูร้านค้าเขาขายอะไรขายอะไรขายอะไรอาทิตย์กว่าๆที่ทำแบบนี้เริ่มรู้เริ่มมองเห็นเงินในอากาศเนี่ยคิดแผนต่อ กูต้องขายอะไรแล้วเราจะได้เสื้อที่มันถูกได้ไงกูต้องขอซื้อตกรุ่นเขาจากประตูน้ำไปยกมือไหว้เขาพี่คะมีเสื้อผ้าเหลือตัวสองตัวที่มันตกรุ่นไหมคะ ยกมือไหว้เขาอย่างนี้เลยนะ เขามีตัวหนึ่งเขาก็เอาพี่มีตัวนี้เอาไหมตัวละร้อยตัวละห้าสิบอ่ะตกรุ่นเหลือตัวหนึ่งสองตัวเอา อย่างนี้เรารอดอย่างนี้เราได้จำนวนเพื่อมาบวกกำไรเพิ่มไล่ขายเลยตอนนั้นไฟแรงอีกไฟแรงทุกอย่างเลยเชื่อมั่นในตัวเองสุดๆเชื่อมั่นมากไม่เคยหมดศรัทธาในตัวเอง มั่นใจมากไล่เลยเชี่ยวคนดูไม่มีเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสิริพรค่ะ
ไม่มีคนดูเลย ไม่มีใครรู้จักเรา พยายามก็แล้วอะไรก็แล้ว ร้องไห้ เป็นบ่อเรียกน้ำตามากช่วงนั้นเซนซิทีฟเพราะว่าเราตั้งใจนะ ตั้งใจสุดๆแล้ว มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดไง เราคิดทฤษฎีอ่ะ พอมันลงปฏิบัติภาคสนามจริงอ่ะ มันไม่ใช่เลยมึงมันไม่ใช่เลยมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดมันพังไปหมดแปดโมงเช้าไลฟ์ เที่ยงไลฟ์ บ่ายสามไลฟ์หกโมงไลฟ์เย็นไลฟ์ไม่มีคนซื้อ อืม ด่าทอโชคชะตา โชคชะตาไม่เคยเข้าข้างกูจริงๆเหรอ กูไม่เคยแบบ ไม่เคยได้สิ่งสิ่งนี้จริงๆเหรอ เต็มที่อ่ะมีเยอะสุดยี่สิบคน อันนี้เยอะสุดละ กับอดทนกับคำด่าคำดูถูกพอละ กูเหนื่อยกับความจอมปลอมที่กูไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง มันไม่ควรเป็นแบบ ไลฟ์ไปแล้วถูกเหยียดหยามไปแต่เราต้องทนไม่สามารถที่จะตอบโต้อะไรได้ทั้งๆที่เราโกรธ เพราะเรากลัวว่าเขาจะไม่ดูเราเพราะเรากลัวว่าเขาจะไม่ซื้อเราเพราะเรากลัวว่าลูกค้าคือพระเจ้าและที่สำคัญเรากลัวไปหมดเพราะกูไม่มีเงินมันถึงจุดเปลี่ยนของชีวิตเลยพอ กูต่อไปนี้กูจะเป็นตัวของตัวเอง กูจะกลับมาเป็น อีน้ำเนี่ยคนเดิมที่มันเคยสนุกเนี่ย อีน้ำคนเดิมที่มันเคยมีเสียงหัวเราะอีน้ำคนเดิมที่ เพื่อนฝูงชอบเรียกไปอยู่ในกลุ่ม ย้อนกลับไปดูทำไมเพื่อนต้องการมึงในกลุ่มมึงสนุกไม่ใช่เหรอ มึงเป็นแบบนี้ไม่ใช่เหรอแล้วมันจำเป็นเหรอที่เราต้องยืนขายเสื้อผ้าเป็นไลฟ์สไตล์เดียวกันเหมือนกับคนอื่นทั้งหมด ฉีกกฎแม่งเลยฉีกแม่งเลย มึงไม่ซื้อใช่ไหมเดี๋ยวมึงเจอกูไม่ซื้อมึงก็ไปเลยร้องไห้ปาดน้ำตาตอนนั้นนะแล้วกดไลค์ใหม่ทั้งๆที่คราบน้ำตายังติดตาอยู่เลยเป็นการจุดประกายที่ดีเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นการที่กลับมาอยู่ในตัวของตัวเอง คนดูแม่งสามพันกว่าวันนั้นไม่ขาย ขายอารมณ์ดีช่วงหนึ่งขายไปตัวเดียวที่เหลือไม่ขายมึงอยากซื้อมาดูใหม่พรุ่งนี้ พรุ่งนี้กูอาจจะมีอารมณ์ก็ได้จากที่เดินไปประตูน้ำ แล้วเคยเข้าไปขอซื้อร้านค้าเขานะจนเขาเดินเข้ามาหาเราเองเอาไปขายไหมให้เครดิตเลย กูประกาศเอกราชแล้ว กูอาณาจักรกูอาณาจักรกูวันของกูก็เกิดขึ้นขายของปกติตื่นนอนมา แล้วก็มากดไลค์กำลังจะขายของพอดีเลย ช่วงตอนประมาณสองทุ่ม เชี่ยคนมาจากไหนวะห้าหกหมื่นคนเดี๋ยวไปถามเสื้อผ้ากูด่าให้แหลกเลยไอ้พวกมีเงินแล้วไม่ซื้อเบื่อ วิรยาวิรยาน้ำเงินแถบ เฮ้ยมึงออกตามึงหรือเปล่ามึงเอาไปขัดกูฝันไปหรือเปล่าวะ ใครแฮกกูเปล่าวะ อะไรเกิดที่อะไรขึ้นคนดูมา ห้าหกหมื่นภายในยี่สิบนาทีไอเวนปิดไลฟ์แม่งเลย กูงงมากแล้วปิดเลย กูไม่เอากูกลัว แม่ตบหนูสิ ตบสิตบ แม่บอกมึงจะบ้าเหรอตบเข้าครัวนึง ไอ้เหี้ยไม่ฝันนะ ตีสามนึกในใจแม่งหลับหมดแล้วไอ้เหี้ยตีสามคนดูสี่หมื่น เข้ามาปับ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  มันสู้ไม่ได้แล้วไงก้าวต่อไปจะเป็นยังไงมันก็ไปลองสนามเส้นใหม่ที่เราไม่เคยลองเลยใช่ไหมแล้วเราก็เอา ประสบการณ์เรามาเผยแผ่บอกคนอื่นใช่ไหมพ่อค้าแม่ค้ามันไม่มีวันตายหรอกเราประสบผลสำเร็จยังไงเราก็เอาสิ่งที่เราประสบผลสำเร็จมาแชร์บอกต่อเขาแล้วก็ไปทางทีม production ก็ไม่เคยลองก็อยากลอง ไปเรื่อยๆ ก็จะไปยังไงก็ไปอย่างนี้อ่ะ ทำอะไรที่อยากจะทำแค่นั้นจบทำอะไรแล้วคือมีความสุขก็ทำไปล้มบ้างลุกบ้างก็ไม่เป็นไรลุกขึ้นมาใหม่แล้วก็สู้ต่อ อยากทำอะไรก็ทำเลยไม่ต้องคิดเยอะตอนนี้ไม่ได้คิดอะไรเยอะทั้งนั้นอะแค่ทำให้มันดีที่สุดก็พอทำแล้วมันมีความสุขนี่คือเป้าหมายที่สำคัญ กูเคยร้องขอกำลังใจจากคนรอบข้างกูโหยหามันมาตลอดเลยเจ๊นี่เป็นมนุษย์โหยหากำลังใจนะวิ่งตามหามาทั้งชีวิตกูไม่เคยเจอเท่าไหร่หรอก กูมาเจอจากตัวกูเอง ไม่มีใครให้ใช่ไหมกูให้ตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราทำได้ถ้าหากว่ามึงบอกว่ามึงทำไม่ได้นั่นหมายความว่ามึงจะทำไม่ได้ทั้งชีวิต แต่ถ้ามึงเปลี่ยนคำว่าไม่ได้ถ้ามาเป็นได้ ความสำเร็จมันจะอยู่ใกล้ตัวมึงมาก เอาแค่ไม่ท้อมึงกัดฟันแล้วลุกขึ้นมา ชีวิตมึงอ่ะไม่ไม่มีทางตายหรอกมึงเชื่อกูมึงต้องรักตัวเองให้มากพอถ้ามึงรักตัวเองมากพอ ทุกอย่างคือจบ มึงจะไม่มีทางปล่อยให้ตัวเองดิ่งอย่างนั้นแน่นอน สู้ฮะ